โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มากันค่อนข้างเนิ่นนานนะครับสำหรับการตะลุยหอคอยไร้ขีดจำกัดนะครับ ผมก็จะมาเคลียร์ต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ stage 141ก็ธาตุไฟได้เปรียบอ๋อ เราก็เล่นเซตนี้ไปเลยนะครับเซตที่เราเล่นกันมาค่อนข้างเนิ่นนาน ในการที่ใช้ตะลุยผ่านด่านทุกๆด่านที่ผ่านมา <laughs> ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ผมรู้ว่าเซตนี้น่าจะเป็นเซตที่ผมโหดที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็ค่อยๆเรียกไปเลยนะครับตาม step แบบ easy mode เพราะว่าเกียร์ผมก็ค่อนข้างโหดพอสมควรสำหรับบาวล็อก ทั้งบาวล็อกแล้วก็เลม คือก็พอเล่นได้อะแต่รีวายจะ ค่อนข้างเบาหน่อยเพราะว่า ไม่มีเกียร์ช่องแรกนะครับโจมตีโดนแน่นอนถ้ามีก็โหดคูณ3 damage แบบเหลือๆใช้คำว่าเหลือๆเลยนะ ตอนนี้เราก็ภาษีดีแบบชัดๆเลยเนี่ยแบบโคตรง่ายอะ ด่านหนึ่งเขาว่ามักจะยอกไก่ไงเดี๋ยวมันจะเริ่มแบบไปโหดด่านหลังๆหรือเปล่าเหมือนเดิม คือตอนนี้ผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอในการที่เจอบอส150เลยนะครับ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับ1ด่าน แบบ easy easy bro ไป โอเคแล้วก็รับเลยครับโอ้โหภารกิจ เน้นๆนะ3ภารกิจผมเคลียร์หมดอ่ะ โอเคต่อมาก็ด่านกงนะครับ ก็ค่อยๆไปนะครับรอบนี้ก็ธาตุน้ำเรามีเลมกับ มันจิโร่ก็คิดว่าน่าจะชิลอยู่ เพราะว่ามันจิโร่ก็โดดไปตีป้อมได้ตีป้อมบ้าอะไรล่ะน้องตีกง โอเค เป็นไงเรียบร้อยอย่างว่องไว ป้าบโอ้โหเฮ้ยโคตรไวเลยเนี่ยถือว่าทำเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้ามันยังทำเวลาไม่ได้เดี๋ยว <laughs> เลนล่างเราจะเริ่มแย่ละ จิ้งจกร้องเฉยโอเคโอ้โหโคตรไวอะด่านเนี้ย ด่านกงนี่แบบขนมกรุบกรอบอะ แถมภารกิจครบด้วย3ภารกิจ โหตังมันให้โคตรเยอะเลยนะถ้าใครหาตังก็มานี่ได้ครับหอคอยแต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่ามันก็ยากพอสมควรนะครับ รอบนี้ก็ธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้ได้เปรียบแต่เราไม่มีธาตุไม้เลย รอดูจะไหวหรือเปล่า โอเค เอา เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห เมื่อกี้แบบ สองจิตสองใจไง คือเมื่อกี้ผมคิดว่าผมสามารถเรียกได้แล้วแล้วมันจะ reset ทันโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ โคตรปล่อยตัวเมื่อกี้โคตรปล่อยแบบปล่อยตัวปล่อยใจจัด คือเรียกแบบเรียกมั่วเรียกซั่วเลยเมื่อกี้ คือเมื่อกี้ผมก็อยากจะเรียกให้มันครบไปเลยไงแบบทีละ5ตัว5ตัว5ตัวอย่างงี้ไง แต่คือมันมาตรงหน้าแล้วเราก็ลืมว่ามันจะไม่ทันนะ ก็เลยเป็นอย่างนี้เลย แพ้ไปไม่เป็นไรครับ เราก็เล่นใหม่ถือว่า ยากกว่าเดิมนะ คิดว่าตีเข้ายากทรงนี้ แต่มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ยังไงวะเนี่ย โห คือทรงนี้ผมว่าอาจจะนิ่มหรือเปล่า แต่ผมไม่ชอบเวลาที่ตัวละครผมหายไปนี่แหละ มันต้องเรียกใหม่ไง พอมันเรียกใหม่มันก็ตึงๆไง คือถ้าไม่ต้องเรียกใหม่นะ ดีเลยอะแบบ10ตัวเป็น20ตัว30ตัวอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเลนกลางเราเริ่มแย่ละ สวยละ แม่งมันก๊อปตัวเราไปเฉย แต่ผมตีตัวปากไม่ตายว่ะตอนเนี้ย โห ตีไม่โดนด้วย ไม่ใช่ตีไม่ตายนะ ตีไม่โดน ถ้าตีโดนน่าจะตายอยู่ เฮ้ย จะมาก๊อปแล้ว โอ้โห จะมาโกงได้ไงน้อง เหลืออีกตัวเดียวครับ น่าจะไม่มีปัญหาหรือเปล่า โอ้โห มาดูดี มันแผลบๆๆๆเลยอะ <laughs> โอ้ monster หอคอยปาก โคตรตึงอะ แม่งเหลืออยู่ตัวเดียวเอง โอ้โห ไม่ทันครับ ไม่ไหว แต่ผมว่าเซตเนี้ยได้ละ เดี๋ยวเล่นใหม่เอานะครับ ผมว่า น่าจะพอได้อยู่ ไม่ใช่ว่าพอได้หรอก มันต้องผ่านดิ ตัวแม่งโคตรโหด โคตรของโคตรโหด รอบนี้เจอผมเรียกทีละแบบเซตหน่อยเลยวะ ทีละ5ตัว5ตัวเลยแต่ละเลน คราวเนี้ยพอดีกันหมด ฝั่งไหนเยอะเดี๋ยวผมเอ็นเอียงไปทางนั้นน่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเลยสิทีเนี้ย โอ้โห เลนล่างเพิ่งเรียกเมื่อกี้แม่งหายหมดเลย <laughs> โอ้มันเกลือปะเนี่ย โคตรเกลือเลยว่ะ ขนาดเล่นธรรมดายังเกลือได้ ถ้าไม่เรียกผมก็จะยังไงอยู่นะ ไม่มีตัวละครนะดิ มันต้องเรียก ไหวอยู่ไหวอยู่ทรงเนี้ย ผมว่าเริ่มรวมกรุ๊ปแล้ว เริ่มรวมกรุ๊ปได้แล้ว เลนล่างป่วยแล้วก็แค่เติมเท่านั้นเอง ไม่มีปัญหา แต่ผมว่าด่านเนี้ยเรียกมันมากเลยนะ เพราะว่าแร่แม่งเรียกทีละหมื่นอะมันให้มาต้อง10,000อะ <laughs> คือถ้าจัดเซตดีผมว่าไงก็ผ่าน ตอนนี้เหลือแค่2ตัวแต่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า ไม่ชัวร์เหมือนกัน รู้สึกว่าตีไม่ค่อยเข้าเลยเลนบน ตีมานานละ เลนกลางมันก็มาอีก โหกลัวมันจิโร่กระโดดเข้าป้อมยังเลยนะ ก๊อปเรามาอีก โอ้โหตาย นั่นไง ไป <laughs> เหลือแค่2ตัวเองอีกนิดเดียวผมว่าอีกตาน่าจะได้อยู่ ไปมาแม่งตึงเฉยเลยขอกบ9ดาวเลยได้ไหม ถ้าให้นี่น่าจะดีนะ โอ้อะไรเนี่ย the best ต่อ น่าจะดีที่สุดในโลก รอบนี้แล้วผมเมมเลยเมมจัดเลย เอาแบบเป๊ะอะเรียกทีละ5ตัวเลยอะเป๊ะเลย เมื่อกี้ผมอ่านแบบเรียกไม่พร้อมกันไง คือมันติดอย่างเดียวนะครับมันติดแค่ตัวท้ายอะตัวท้ายๆอะมันเลือกตัวแบบมาค่อนข้างดีอะ แล้วเราตีมันไม่ตายไงพอตีไม่ตายเซลลี่ก็ไม่แตกอะดิ ช่วยเหลือเซลลี่ไม่ได้โอ้โห แป๊บเดียวได้5ตัวเลยเหรอวะอะไรวะน่ะ คือที่ผมสังเกตไม่ทันไม่ใช่อะไรนะผมดูแต่ปุ่มกด <laughs> ผมดูแต่ตัวละครที่ผมต้องกดไงมันก็เลยดูแบบไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ พยายามแบบจะให้มัน5ตัว5ตัว5ตัว แต่ตอนนี้ก็ใส่ไปก่อนครับเพราะว่ารู้สึกเลทละ เนี่ยไอตัวบนเนี่ยมันตีโคตรยากเลยเนี่ยไอตัวปากเนี่ยคือถ้าตัวปากตายนี่ผมว่าน่าจะจบนะ ไหวไหมน้อง เฮ้ยพวกนายระดับดาวซันโวเลยนะ โหปาก3ตัว สวยแล้วผมคนดู ตายหรือยังเนี่ย ผมไม่ตายครับ เลนบนยังไม่ตายสักทีเลย ตายแล้ว เกือบไม่ไหวนะคือเอาจริงที่แพ้ตั้งแต่แบบส่วนมากอะแพ้แค่ตัวท้ายเนี่ยผมปิดไม่ลงเท่านั้นเองตอนนี้ก็เรียบร้อย ได้โค้ด เราเล่นทั้งหมดมาเพื่อโค้ดบัญชาการ <laughs> โคตรเกลือ เกลือทั้ง monster เกลือทั้งของสุ่ม นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปตะลุยต่อนะครับก็วันนี้ครับผมก็ประมาณนี้ <laughs> ก็ถือว่าจบแล้ว3ด่านของเราก็โอ้ยผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ